คัน สวัสดีค่ะ Aoffy Maxim นะคะ
โอ้โหหน้าแดงเกิน ชื่อ วันนี้มาเที่ยวกันครับ บังกะโล มาถ่าย AV แล้วได้นางเอกหนังโป๊แล้วนะครับ
อ้ายมา
นอนอยู่ โต้งโต้งรถเป็นไรอะ
นี่แฟนออฟฟี่ เดี๋ยวคนเขาเข้าใจผิดหมด แฟนคลับหายหมด ที่รักคะ
<laughs>
แอปได้อีกอะ
แอปหลับได้ข่าวว่าเมื่อกี้ยังหัวเราะอยู่เลย
นี่ ตอนนี้ตีอะไรแล้วครับ
ตี 10ครับ
มัน วันนี้มันไม่ใช่วันอังคารไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปไหว้พระกันนะครับ
ได้ข่าวว่าจะนอน
ใครจะไปก็ไปครับไป
ได้ข่าวว่ารถเป็นไรอะ
ไหว้เยอะแล้วครับไหว้พระ
ไม่เป็นไรแล้วเสียสตาร์ทติด
ก็คือจะเล่าให้ฟังนะครับ มันเป็นอย่างนี้ฮะ ก็คือทางก่อนจะมาถึงเนาะ
อืม
ก่อนจะมาถึงมันเป็นทางแบบทุรกันดารมากแล้วก็น่ากลัวมากแบบ
น่ากลัวมาก
มีแต่แบบ ฝุ่นอะไรเงี้ยแล้วก็แบบมืดๆนะครับ แล้วน้ำมันก็จะหมด เราก็เลยแวะถามทาง
อืม อืม
ลุงเนาะเป็นร้านค้าเหมือนร้านขายของชำเนาะ
นะ อือฮะ
ก็จะมีแบบ ว่าเขาเรียกว่าไงอะ
น้ำมัน
น้ำมันขวดน้ำมันขวดน้ำมันขวดละลิตรอะขายก็แม่งเท่าไหร่วะ2
อืม
ขวด100ไง โอ้ยโคตรแพงเลยอะ เราไม่ได้อยู่กันแค่นี้นะครับไม่ต้องเข้าใจผิดก็ อ้าวเฮียหลับไปแล้ว
ตรงหลับ
ยังนี่นะฮะน้องก้านะครับนอนกันนะครับไม่ต้องกลัวนะครับอยู่เตียง3 คนนะครับ3 คนนะครับ ไม่ต้องกลัว
มันมี auto angel อีกแต่ว่านอนคนละห้องกัน
ใช่ นั่นแหละแล้วก็อ่องแองนอนโซฟาไม่ใช่โซฟาเขาเป็นปูน
<laughs>
ห้องไหน
รถเสีย
<laughs> ต้นรถเป็นไรอ่ะ
รถเสียตามติดเลยอ่ะ
ทำไมไม่ใช้น้ำมันตัวดีๆล่ะเพราะเดี๋ยวนี้จะคนนั้นแหละ ไม่ได้แล้วอะไรพอใช้แล้วอะไร
เครื่องเสียสตาร์ทติดง่าย
ไอ้
ไม่เอาเหรอ
<laughs> เดี๋ยวเรามาเล่าเรื่องผีกัน นะ
ไม่ต้องเล่าครับ
เดี๋ยวเราเรื่อง
เอากล้องไปซูมหน้าออก
เดี๋ยวเราเรื่อง
เอากล้องไปซูมหน้าออกเลยกูผี
ผี ผี
นี่ห้องน่ารักปะ
ผีมันกินหัวครับ
เอา ดูห้องนี่ดูทีวี
น่ารักอะห้องน้ำแบบว่านะแบบน่ารักมากไม่มีหลังคานะครับ
ห้องน้ำไม่มี
ห้องน้ำแบบเปิด
เอา
มันเป็น
open
ดอก
เพราะว่าเรามา happy birthday ยายเมี่ยงนะคะแล้วก็ ยายเมี่ยงเขาก็เรียก ว่าอะไร
3 นาทีแล้วที่รักไป
อะไรนะ
3 นาทีแล้ว
หรือว่าหนังสั้น
เออ
บ๊ายบาย
นี่โอ้โหต้องเซ็กซี่นิดนึงก่อนนอนอ้าวเดี๋ยวเข้ามั่งเข้ามั่งนี่ถ่าย บ๊ายบายนะ Aoffy Maxim นะคะ